ใช่ค่ะ มีทารกหลายคนแพ้นมผงเยอะมาก แต่พ่อแม่ไม่รู้ มาดูกันค่ะว่าสัญญาณเด็กทารกแพ้นมผงมีอะไรบ้าง อย่าลืมแวะกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานกันนะคะ ท่านที่กดไลค์ขอให้ไม่เจ็บไม่จนทุกคนเลยค่ะ หากลูกน้อยทานนมแม่ สิ่งที่ต้องกังวลคือลูกจะแพ้อาหารที่แม่ทานหรือไม่ แต่สำหรับทารกที่ทานนมผง ก็ต้องเช็คเช่นกันว่าลูกน้อยจะแพ้นมผงสูตรที่ทานหรือเปล่า จะมีสัญญาณอะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ ข้อหนึ่ง อาเจียนหลังกินนม หากหลังจากที่ทานนมเข้าไปแล้ว ลูกอาเจียนออกมา บ้วนนมหรือว่าบ้วนน้ำลายออกมาหลายครั้ง อาจเป็นได้ว่าลูกแพ้นมค่ะ หากมีอาการรุนแรง อาจอาเจียนพุ่งออกมาได้เลยนะคะ สอง ร้องไห้บ่อย ที่ลูกร้องไห้ เพราะว่าไม่สบายตัวจากลมในท้อง หรือว่าท้องอืด เพราะว่าร่างกายไม่สามารถย่อยโปรตีนในนมได้นั่นเองค่ะ สาม คัดจมูก มีอาการคัดจมูกฟึดฟัดตลอดเวลาทั้งๆที่ไม่ได้เป็นไข้หวัด อาจเป็นสัญญาณเตือนว่ามีอาการแพ้นมผง สี่ ผื่นขึ้น อาการแพ้นมผงที่มักพบได้บ่อย คือผื่นขึ้นแบบลมพิษที่ขึ้นได้ทั่วทั้งร่างกาย และตกสะเก็ดที่มักพบในเด็กที่มีอายุมากกว่า หก เดือนขึ้นไป ห้า ท้องเสีย เด็กบางคนอาจมีอาการท้องร่วง ท้องเสีย ถ่ายเป็นมูกเลือด หก หายใจติดขัด ในทารกที่มีอาการแพ้ค่อนข้างรุนแรง อาจมีอาการบวมที่ปากและลำคอ อาจเกิดอาการหายใจติดขัดได้ ควรพาลูกไปพบแพทย์ในทันทีนะคะ เจ็ด มีอาการซึม เมื่อพบว่าลูกมีอาการง่วงนอนผิดปกติ เฉื่อยชาและเสื่องซึม ควรพาลูกไปพบแพทย์ค่ะ แปด น้ำหนักตัวไม่เพิ่มขึ้น เด็กที่มีอาการแพ้อาหาร ร่างกายจะปฏิเสธอาหารด้วยการอาเจียนและขับถ่ายออกมา จึงส่งผลให้น้ำหนักตัวไม่เพิ่มขึ้นหรือว่าลดลง ถ้าปล่อยไว้โดยไม่รีบรักษา อาจทำให้น้ำหนักตัวลดลงรวดเร็วและเป็นอันตรายได้นะคะ หากลูกมีอาการแพ้นมผง ควรปรึกษาแพทย์เพื่อปรับเปลี่ยนสูตรนมนะคะ เช่นเด็กบางคนแพ้นมวัว อาจต้องเปลี่ยนไปทานนมผงจากถั่วเหลืองแทนค่ะ สังเกตลูกน้อยด้วยหัวใจ เพราะอยากให้เติบโตแข็งแรง
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร